I love Thailand สวัสดีครับเพื่อนๆช่องไปกินไปเที่ยวตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือพระอาทิตย์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปนั่งเรือชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับ เรือเขาชื่อเอ่อเจ้าพระยา Tourist Boat ธงสีฟ้านะฮะ อันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวรอขึ้นเรือ สามอ่าค่าเรือกี่บาทครับ
ธงฟ้าคนละสามสิบบาทค่ะ
อ่าธงธงฟ้าครับ
กี่ท่านคะ
สามครับ
สามท่านเก้าสิบบาทจ้าไม่ทราบว่าลูกค้าไปไหนคะ
เดี๋ยวเราจะนั่ง อ่าเดี๋ยวไปลงสุดสายเลยครับ
ได้ค่ะสาทรนะคะ
ครับ
ค่ะลูกค้ารอเรือไม่เกินสิบนาทีค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เราได้ตั๋วแล้วนะฮะ คนละสามสิบบาทอันนี้คือ เราอยู่ตรงนี้ เราก็จะมีเส้นทางผ่านโน่นเอ่อ ท่ามหาราช วัดอรุณ ราชวงศ์ ไอคอนสยามแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงที่นี่ ท่าเรือสาทร หรือตรง บี ที เอส สะพานตากสิน รอเรืออีกประมาณสิบนาที ไปรอบบ่ายสองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นยังไง เรือกำลังมาแล้วครับเจ้าหน้าที่เขาให้ไปรอที่ท่าเรือแล้วนู่นเรือของเรา สีฟ้า ข้างบนได้ไหมครับ
ได้จ้า ลงไหนจ้า
เอ่อสาทรครับ
รอแล้วลงมานะ
<laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งชมวิวข้างบนก่อน บรรยากาศที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเพราะว่าอากาศมันร้อนคนเขาเลยไปนั่งกันชั้นล่างเราอยากจะชมวิว ตอนนี้เรือออกแล้วนะครับ ก็เป็นการนั่งเรือชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะผ่านจุดสำคัญหลายๆจุด เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดู อ่ะอ่ะเอออันนี้สะพานปิ่นเกล้า แดดร้อนนะแต่ว่าลมเย็นก็ไม่ได้ร้อนมาก
สู่เรือท่องเที่ยว
feel แจ็คกับโรสไหม
พิพิธยาน
เขาจะมีเสียงเสียงลำโพงบอกว่าสถานีต่อไปคือ
ศิริราช Next pier
ลงที่ท่าเรืออะไร
พรานนก
ต่อไปคือ สถานีพานนก
Alight here for วังหลัง ศิริราช
จะเห็นวิวสวยๆมีเรือขับผ่าน ตรงนี้นะครับเขาจะจอดให้ลงที่ท่าพระนก ตรงนี้คือตลาดวังหลังของกินเยอะมากๆใครที่อยากจะไปหาของกินอร่อยๆก็แวะตรงนี้ก่อนได้ ไม่ใช่แวะสิต้องลงที่นี่ก่อนได้ไปหาของกิน แต่เราไม่ลงเราจะไปนู่นเลยสุดสาย นี่เดี๋ยวเขาจะไปนู่นอีกจุดหนึ่งคือท่ามหาราชตรงนู้นฝั่งนู้นก็มีของกินเยอะเหมือนกัน ท่ามหาราชคนขึ้นเยอะมาก คนน่าจะแบบไปต่อที่ลงที่ท่าเรืออื่นๆ มี นักท่องเที่ยวแต่งชุดไทยสวยงาม น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มานั่งเรือชมวิวเหมือนกัน ตรงนี้นะครับคือวัดระฆังโฆสิตาราม ทางนู้นก็โรงเรียนสตรีวัดระฆัง เพื่อนของเราอยู่ที่นู่นฮะเรียนที่นี่ ผ่านไปเรื่อยๆก็จะเห็นพระบรมมหาราชวังนะครับเห็นอยู่แบบว่าไกลๆหน่อย ก็เรียกว่าเป็นวิวสวยงาม
ท่าเรือต่อไป
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
วัดอรุณ
ข้างหลังนี้นะครับคือวัดอรุณวัดที่แบบว่าใครๆมาก็ต้องมาชมความสวยงามของที่นี่นะฮะนักท่องเที่ยวคือนิยมมาก นั่งมาลงที่วัดอรุณได้ เท่าที่เห็นนะครับคือจะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากที่ขึ้นเรือลงเรือ ท่าวัดอรุณ เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของกรุงเทพมหานคร ข้างขวานะครับก็จะเห็นวัดกัลยาสวยงามแล้วก็มีเรือที่น่าจะเป็นเรือนักท่องเที่ยว ส่วนท่าเรือนี้นะครับชื่อท่าเรือราชวงศ์ใครที่จะไปสำเพ็งเยาวราชก็ลงที่นี่ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะฮะ I love Thailand และนี่เราจะถึงท่าเรือสุดท้ายแล้วนะครับที่เรามาสุดทางคือท่าเรือสาทรตรง บี ที เอส สะพานตากสิน นู้นเลย
ขากลับลงไหนคะ
ท่าพระอาทิตย์ครับ
ท่าพระอาทิตย์ท่าเดิมนะ
ใช
ค่นละสามสิบบาทสี่ท่า
สามครับ
สามท่านนะคะ ไอ้ตังทองก่อนนะ
ครับอันนี้คือตั๋วกลับเพราะว่าเราจอดรถไว้ที่ท่าพระอาทิตย์นะครับเราก็เลยได้นั่งเรือลำเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือเรืออันนี้นะครับเขามีห้องน้ำบริการอยู่ข้างล่างด้วย เผื่อใครแบบปวดช่วงปวดฉี่มีห้องน้ำจ้าเรือลำนี้นะครับนอกจากจะมีบริการชั้นหนึ่งและชั้นสองบนดาดฟ้าแล้วเขายังมีห้องน้ำบริการนี่เราพามาดู นี่คือบรรยากาศห้องน้ำบนเรือถ้าเกิดใครปวดฉี่ก็สามารถมาใช้บริการได้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกิจกรรมท่องเที่ยวดีๆที่ช่องไปกินไปเที่ยวของเรานำมาฝากคือการนั่งเรือชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะได้เห็นจุดไฮไลท์สำคัญต่างๆใช้เวลาแค่ประมาณสามสิบนาทีค่าเรือก็สามสิบบาทส่วนราคาสามสิบบาทคือราคาโปรโมชั่นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับราคาปกติคือราคาหกสิบบาทแต่เราได้ยินแว่วๆมาจากพี่เจ้าหน้าที่ว่าคือราคาสามสิบบาทเนี่ยอาจจะต่อโปรโมชั่นเพราะว่าเขาเห็นว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะ สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมเก๋ๆแบบนี้แบบวูดดี้นะครับอย่าลืมมานั่งเรือชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วูดดี้และช่องไปกินไปเที่ยวของเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวนั่งเรือกลับไปที่พระอาทิตย์ก่อนบ๊ายบายอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ